เย่เย่เย่
เจ๊ออย
นี่เจ๊ออย
ขายอะไรคะวันนี้
วันนี้เรามาขายดีแลคโตโปรไบโอติกเป็นโปรไบโอติกของพี่หญิงกับพี่มงนี่แหละพี่มงเป็น
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
เจ้าของบริษัทมานานะคะ วันนี้มาด้วยกัน ก็คือเป็นโปรไบโอติกที่ขายมาได้เกือบห้าเดือนแล้วเนอะ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากใน TikTok
ใช
ก็คือใครที่มีปัญหาแบบว่า
่
หนูมีปัญหา
มีไหม
หนูมีหนูมี
มีไหม เพราะเราเพราะเรามีลูกด้วย การทำงานเราผิดเนี่ย เวลานอนเราก็ผิดแล้ว
หาอะไรไม่รู้เลยตอนนี้
ใช่ไหมเราเรานอนผิดเวลาเราทานผิดเวลาขับถ่ายอาจจะไม่ดีใครที่รู้สึกว่าเนี่ยอย่างยายคนนี้ขับถ่ายไม่ดีแน่ๆคนต่อไปเนี่ยที่มาต่อคิว
อ่า เธอมีเอวเอวเธอขอดูเอวหน่อยเอวจินนี่เอวเออ
คือ ใครก็ตามที่รู้สึกว่าวันนี้ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสองวันสามวันเราถึงจะถ่ายท้องทีนึงอันนี้แปลว่าสมดุลลำไส้คุณกำลังมีปัญหาละ
ใช่
บางทีนะคะ เรื่องของสิวหรือผิวพรรณที่มันไม่ผ่องใสอ่ะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากใบหน้านะมันอาจจะเกิดจากลำไส้เรานั่นแหละ
อ่า
ตัวนี้คือมีโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกด้วยนะคะ ก็คือมีทั้งตัวโปรไบโอติกแล้วก็อาหารของโปรไบโอติกก็คือพรีไบโอติกด้วย แล้วนอกจากนั้นนะคะก็มีผักอยู่หลายชนิดด้วยกันในนี้ก็คือทานเนี่ยก็คือฉีกซองทานง่ายๆเลย ใครที่มีปัญหาขับถ่ายไม่ออกรู้สึกว่าท้องผูกไม่ต้องชงค่ะเทกรอกปากไปเลยค่ะ
ชงไหมคะ
อร่อยมาก
แค่ฉีกแค่นี้เราเทเลย
ขอโปรหน่อยค่ะพี่หญิงขอโปรหน่อย
อ่า
โปรวันนี้ไม่เคยจัดที่อื่นเลยนะ ซื้อหนึ่งกล่องแถมอีกหนึ่งกล่องปกติหนึ่งกล่องเนี่ยราคาหกร้อยเก้าสิบวันนี้ซื้อหนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบแล้วเอาฟรีไปเลยอีกหนึ่งกล่อง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเท่านั้นค่ะ
โว้
เออ
อุ๊ยมีกระดิ่งอยากกด
<laughs>
หนึ่งแถมหนึ่งในราคาสี่ร้อยเก้าสิบไม่เคยมีที่ไหนมาก่อน
ได
ทาน้ง่ายมากคือพกไปซองแบบนี้แล้วก็เทเข้าปากไปเลย
อ่า
เออ
โอ้ย
ช้าอดหมดโปรนะแก
อันนี้พกไปกินได้หมดเลยนะครับเนี่ยไปทำงานทำอะไร
พกไปกินได้หมดเลยคือหนึ่งวันนะคะแนะนำให้กินหนึ่งถึงสองซองสำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาแบบว่าขับถ่ายไม่ค่อยดีนะสองวันถ่ายทีพี่แนะนำหนึ่งตอนเช้าแล้วก็หนึ่งก่อนนอน
อืม อืม
กลิ่นน้องสาวช่วยไหมคะ
อันนี้ยังไม่ได้ไปถึงบริเวณนั้น
อันนี้เป็นเรื่องขับถ่าย
คืออยากจะบอกว่าจริงๆอะในเรื่องของสุขภาพอะค่ะลำไส้สำคัญมากนะ บางคนอะละเลยเรื่องของลำไส้ ไปดูแลสุขภาพอย่างอื่น ก่อนจะซื้อวิตามินทุกชนิดนะ ควรจะกินโปรไบโอติกก่อนเพราะว่าเมื่อเมื่อไหร่ก็ตามที่ลำไส้เราเต็มไปด้วยอุจจาระจี้
ถูกครับ อืม
อุจจาระจี้เนาะเดี๋ยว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 พูดเดี๋ยวพูดไม่พูดหยาบไม่ได้แต่ไม่ได้อุจจาระจี้อะค่ะ
น่ารักจัง อุจจาระจี้เออ
ไม่ได้ขับถ่ายเขาออกไปอะร่างกายเราก็ดูดซึมอุจจาระจี้น่ะขึ้นสมอง
อ่า
เอ ไอ จับไม่ติดเลยอ่ะ
เข้ามาในร่างกายของเราทำให้ร่างกายเราเกิดการอักเสบถูกไหมเกิดสิวเกิดความแบบไม่ป่งไม่ผ่องใสอะไรขึ้นมา
เออค่ะ เออ
คราวนี้การที่เราเคลียร์อุจจาระจี้ไปได้ในทุกวันนะคะเราจะกินวิตามินตัวไหนจะแพงแค่ไหนจะดีแค่ไหนอะร่างกายเราก็จะดูดซึมสิ่งดีๆเหล่านั้นอะเข้ามาในร่างกายของเราได้
ว้าว
ดังนั้นก่อนจะกินวิตามินตัวใดก็ตามกินโปรไบโอติกให้ได้ก่อน
ค่ะ โอ
อ่าแล้
กินให้
้
ว
ได้อย่างต่อเนื่องแล้วกินให้ได้ทุกวันด้วย
แล้วทำไมต้องเป็นดีแลคโตด้วยคะ
อ่
เพราะ
เนี่ย
า
ว่าดีแลคโตโปรไบโอติกนะคะ มีนวัตกรรม five layer micro encapsulation
อื ม
อืม
ปกติเวลาเรากินพวกโปรไบโอติกอะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมันท้องอืดบ้าง หรือว่าทานเราก็ไม่ได้ผลบ้าง
อืม
คือตัวโปรไบโอติกจะมีกี่ล้านตัวก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้าไม่มีการกักเก็บให้มันมีชีวิตอยู่รอดไปจนถึงลำไส้อะ เหมือนกินอะไรก็กินเปล่าๆไปเหมือนไม่ได้ประโยชน์อะไร
อุ้ยอันนี้ดีมากเลยอ่ะ
แต่อันเนี้ยคือมันสามารถคือแค่ฉีกซองอะโปรไบโอติกอะจุลินทรีย์มันต้องมีชีวิตไงนึกออกไหมคือถ้าฉีกซองแล้วมันไปเจออุณหภูมิบ้านเรา สามสิบสี่สิบ องศากรอกเข้าปากไปเจอน้ำลายเจอกรดในน้ำลายเจอกรดในกระเพาะอาหารเจอในลำไส้เราอีกไปเจอกรดย่อยย่อยอาหารอีกยังไงมันก็ตุยค่ะ
ครับ
ดังนั้นอะของดีแลคโตของหญิงอะโปรไบโอติกของหญิงอะมันมี
อืม
five layer micro encapsulation คือการป้องกันห้าประการป้องกันกรดป้องกันอุณหภูมินะคะน้ำย่อยต่างๆใช่ก็คือซื้อ
เออ แล้วตะกร้าที่ขึ้นอยู่คือกินได้ทั้งเดือน คุ้มมาก
ในเนี้ยมีทั้งหมดสิบห้าซองด้วยกันทานได้วันละซองใครใครอยากกินสองซองเพราะอร่อยก็ไม่ห้ามกัน
หนูดีใจมากเลยเพราะว่า
หนูอยากกินค่ะ
เมื่อกี้หนูเห็นราคา สี่ร้อยเก้าสิบอ่ะหนูว่ากล่องเดียว
เมื่อกี้กรอกปากไปแล้วอร่อย
ค่ะ
อ่ะฉันก็ดีใจแล้วใช่ไหมเพราะเขาลดมาให้แล้วพอพี่หญิงบอกว่าให้
อ่า
หนูให้ยิวได้ไหมคะยิวกินไหม
สองกล่องคือยิ่งดีใจเพราะว่าลูกค้าจะได้ของถูกด้วย
พี่หญิงขออัน
ใครที่ใครที่มีปัญหาอุจจาระจี้คือถ่ายไม่ดีขับถ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยแนะนำตัวนี้เลยก็คือทานได้หนึ่งซองก่อนนอนหรือว่าหนึ่งซองตอนเช้าก็ได้
อันนี้เดี๋ยวหนูกินตอนเช้า
อ่าเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะดีแลคโตคือดีแลคโตบาซิลัสค่ะ
ดีเล็กโต อุ้ยชื่อดีมากเลยครับ
ใช่คือจุลินทรีย์ที่ดีในร่างกายทุกคนมีอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าถ้าเราพักผ่อนไม่ดีทานไม่ดีทานพวกอาหาร processed food เนี่ยที่วางอยู่บนโต๊ะเนี่ยฉันเห็นหลายอย่างมากเลย
พี่หญิงคะ
ค่ะ
สองกล่องตอนนี้ลูกค้ากดได้ สี่ร้อยสิบเก้า บาท
ลูกค้าช้อปปิ้งเก่งมากได้ได้แบบว่า
อร่อยไหมเธอกินยัง
เนี่ยกำลังจะกินเนี่ยกินได้เลยใช่ไหม
อร่อย รสชาติเหมือน
อร่อยมากกิน
ท้องว่าง
รส
ได้เลยกิน
กินได้ปะ
รสชาติเหมือนนมเปรี้ยวทานง่าย
ได้เลย ท้องว่างต้องกิน
อ่ะถ้าเหมือนนมเปรี้ยวนี่ทานง่ายสุด
ๆใช่ทานง่ายแล้วก็ทานได้ทุกวันนะหลายคน
อร่อยมากทุกคน ปกติอ่ะอ่ะ
ลูกค้าบางคนบอกว่าแบบอยากทานวันละสองซองได้ไหมเพราะว่าอร่อย
อืม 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 ฉันเนี่ยคนนึงเนาะพี่เนาะ
ใช่
กินตลอดเลยทุกคน
คือใครที่รู้สึกว่าขับถ่ายไม่ดีรู้สึกว่าสองสามวันขับถ่ายทีแล้วมันมีพุงหมาน้อยรู้สึกไม่มั่นใจใส่กางเกงตัวเก่าแล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยใส่ไม่ขึ้นสักทีอะไรเงี้ยอยากให้ลองเปลี่ยนแปลงเรื่องของการปรับสมดุลลำไส้ตัวเองก่อนนะคะ
อร่อยมาก
อืม
อย่าไปโทษอย่างอื่นอร่อยไหม
อร่อยมาก
ใช่
ล่ะ เพราะว่าพี่อะรู้สึกว่าเวลาพี่ทำอะไรก็ต้องอร่อยคือเรารู้สึกว่าอะไรก็ตามที่
ใช่ ใช่
ใช่ผู้ชายหนูก็ต้องอร่อยเหมือนกัน
ทำอ่าใช่ตบมือเราก็ต้องเลือกอร่อยนะ
อืม เออ
เรามันเลือกของอร่อยอยู่แล้ว คือถ้าอร่อยอ่ะเราจะกินทุกวัน
ว้าย
หมายถึงโปรไบโอติกอ่ะเราจะกินทุก
อ๋อ
อ๋อ
วัน
อ่ะกินยังไงนะกินยังไงนะกินยังไงเวลากินอ่ะอ๋อ
อ๋อ
คิดดีมี
อ๋อ
ไม่ได้
ยา
อ่า
เลย เราก็อ้าปากกรอกปากไป
อ๋อ
อ๋อ
อะไรอย่างนั้นใช่ไหมลูก
เออ ใช่ครับแม่
ให้นมลูกทานได้ไหมคะ
ให้นมลูกจริงๆก็ทานได้คือจริงๆอ่ะเรื่องของวิตามินนะคะหญิงอยากจะบอกว่าทานได้คุณแม่ก็ทานได้แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นมีนมลูกต้องให้นมลูกอยู่อ่ะการที่เราขับถ่ายบ่อยๆอะค่ะหรือว่าการที่เราเอาของเสีย
อร่อยมากเลยอ่ะ
ในร่างกายออกบ่อยๆอ่ะบางทีวิตามินแร่ธาตุต่างๆมันอาจจะออกไปกับเหมือนเวลาเราเราเราขับถ่ายบ่อยๆท้องเสียอย่างเงี้ยวิตามินแร่ธาตุมันก็ออกไปด้วย
รับไหมส่งมาให้
ไม่แล้วถ้าให้นมผัวล่ะ
อ๋อ
ไว้
อันนี้ให้ผัวกิน
อ๋
อ๋
ใช่
อ
อ
ผัวเราจะได้แบบ สุขภาพลำไส้ดีเขาจะได้มาดูแลเราได้
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเวลาไหนเขาดูแลเราดีตลอด
แต่
เออ
แต่เจนนี่บอกเลยว่าวันไหนที่ลำไส้ไม่ดีทำงานไม่ไหว
เออ
ใช่ไหมมัน
ถ้า
ใช่
เหมือนมันแบบ
วันไหนเห็นหน้าหนูออกอาการคือลำไส้หนูไม่ดีแล้ว
คือเอาง่ายๆนะ ถ้าตื่นมาแล้วเราขับถ่ายไม่ได้ในตอนเช้าอะใส่ชุดอะไรแล้วเรารู้สึกว่าแบบอึดอัดเราก็ไม่มั่นใจอะจริงๆอะถ้าพูดในทาง anti aging นะคะ หรือว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยที่พี่เรียนมา ในลำไส้ของเราอะมันมีเส้นประสาทที่ตรงไปถึงลำไส้เลยนะ
พี่เรียนมาเลยเฉพาะ
ใช่พี่เรียนมาหญิงเรียนมาแฮชแท็กหญิงเรียนมา
ทำไม
<laughs> คือมันจะมีสะมันจะมีเส้นประสาทตัวหนึ่งที่ชื่อว่า vagus nerve
อืม
เห็นไหมเวลาเราเครียดเราเครียดลงกระเพาะ
หนูไม่อยากให้มันแบบว่าไม่แบบว่าต้องกินให้หมดอ่ะมันอร่อยอ่ะ
ใช่เออ
ใช่ บางคนถึงบอกกับลูกค้าถึงบอกกินสองซองได้ไหม
อ่ะ
คือ
ฟังนะ
อันอันนี้ดีครับเมื่อกี้ที่พี่บอก
อ่ะ vagus nerve ตัวเนี้ย สมัยก่อนเนี่ย เวลาผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่เราจะบอกว่าเครียดลงกระเพาะ เครียดแล้วบางทีเราก็กินได้บ้าง กินไม่ได้บ้าง
อืม
บางคนเครียดแล้วกินไม่ได้เลยบางคนเครียดแล้วกินใหญ่เลยหยุดกินไม่ได้
อืม
ดังนั้นเนี่ยลำไส้มันมีความสัมพันธ์ถึงสมองนะคะ
อืม
มันคือสมองที่สองของร่างกายนะดังนั้นต้องดูแลเขาให้ดี
อืม
เพราะว่าสมองเราจะไปกรีดแล้วเขาไปดูแลเขามันไม่ได้แต่ลำไส้มันยังเป็นสิ่งที่เราดูแลได้
อืมใช่
ปัจจุบันอ่ะมันถึงบอกว่ากินให้ดี นอนให้ดี ขับถ่ายให้ดี ออกกำลังกายให้ดี อารมณ์ก็ต้องดีด้วย
ถ้าใครซื้อไปแล้วไม่อร่อยนะเดี๋ยวเจนนี่ซื้อคืนเอง
โอ้โห
อุ้
เอ้
แต่ต้อง
ย
ย
ต้องไม่อร่อยนะเพราะว่าบอกเลยว่าโคตรอร่อย
เออ
อร่อย กินง่ายมาก
ขอบคุณค่ะจริงอร่อยจริง
คือคือ
นี่นั่งพูดกับพี่อยู่เนี่ยว่าอร่อย
เปรี้ยว
คือ
จริง
เออ
หลาย ๆ คนน่ะ เวลากินน่ะ จะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย จะกินทุกวันน่ะ คือเวลาหญิงทำผลิตภัณฑ์อะไรมามันต้องอร่อย
มันต้องอร่อยไง
เพราะเรารู้สึกว่าเราต้องอยากให้ลูกค้าตื่นมา
ไม่ฝืน
เรารู้สึกว่าอยากกินทุกเช้า
นี่
แล้วเรา
เข้าใจปะ
อยากกินอีกแล้วเนี่ย
ทำกินเองไงเนาะอ่า
วันละซองพอนะ
วันละซองพอลูก เพราะมันอร่อยใช่ไหมลูกพรุ่งนี้เช้าตื่นมากินอีก
อ่า อ่า
โอเค
ซอง โอเค
เมื่อกี้เจนนี่ถามว่าท้องว่างทานได้ไหมคะ
จริง ๆ การทานโปรไบโอติกนะคะ ควรทานตอนท้องว่างมากที่สุด เหตุผลที่ต้องทานตอนท้องว่าง เพราะอะไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ท้องเราว่างนะคะ เราทานโปรไบโอติกเข้าไปเขาก็จะไปกระจายทั่วลำไส้เรา
อ่านี่เจนนี่ขออีก
แต่ถ้า
สองร้อยบ้านนะ
อ่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเรากินข้าวไปแล้ว
อ่า
ร่างกายเราก็จะมีผลิตน้ำย่อยมาย่อยอาหารถูกไหม ดังนั้นสิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งที่มันมีชีวิต มันไปเจอกรดไปเจอน้ำย่อยในตอนที่เรากินอาหารมันก็ตายไง
อืม
ดังนั้นถ้ากินต้องกินตอนท้องว่างค่ะ
ใช่ครับ
ใช่
โปรไบโอติกทุกชนิดทุกแบรนด์ต้องกินตอนท้องว่าง
อ้าวนี่กินถูกเลยเพราะว่าวันนี้ยังไม่ทานข้าว
โอ
อืม้
สองทุ่มแล้วนะ
โอ้ซีส
เพิ่งตื่น
โอ้
ตื่นปุ๊บไลฟ์เลย
<laughs> เนี่ย เราอะนอนไม่เป็นเวลา จริง ๆ ร่างกายเราเครียดรู้ป่ะ ข้างในเราเราอาจจะไม่รู้สึกตัว แต่จริงๆอะร่างกายเราเครียดดังนั้นอะถ้าเป็นไปได้อะปรับเวลานอนให้ดี
อืม
ทานโปรไบโอติกเพื่อเสริมให้เดี๋ยวก็อย่าพึ่งค่ะ
อ่ะงั้นโอเคสวัสดีค่ะ
ให้แม่ขายของก่อนเนาะอย่าพึ่งนะลูกนะ
อ๋อ โอเคค่ะนึกว่าให้ทำเลย
ใช่ อย่าพึ่งอย่าพึ่งก็ก็ปรับเวลานอนให้ดี แล้วก็ทานโปรไบโอติกเสริมให้จุลินทรีย์ที่ดีเข้าไปในร่างกาย เพราะว่าถ้านอนไม่ดีอ่ะจุลินทรีย์ที่ดีเราก็ตุยนะ ก็จะเจอแต่จุลินทรีย์ที่ไม่ดี แล้วถ้าเราเลือกที่จะทานอาหารพวก junk food หรือว่า processed food พวกเนี้ยร่างกายเรามันเครียดนะ เพราะมันไม่ได้ย่อยเป็นข้าว มันไม่ได้ย่อยเป็นไก่นะ มันต้องมาย่อยแบบขนมปัง
อืม
มันต้องมาย่อยอะไรที่มันซับซ้อนกว่าเดิมอะนึกออกปะดังนั้นน่ะมันจะยิ่งทำให้เนี่ยอย่างยายคนเนี้ยซับซ้อนกว่าเดิมที่กินเข้าไปทั้งหมดอะก็คือมันก็ทำให้เราอะย่อยยากมากขึ้น
อืม เข้าใจค่ะ
จุลินทรีย์ที่ดีมันก็ตุยมันก็ตายไปก็ต้องเติมจุลินทรีย์ที่ดีเข้าไป
เอาโอเคอ่ะ ถ้าใครยังช้าเจนนี่บอกเลยให้อีกร้อยบ้านสุดท้ายถ้าไม่ซื้อคือพลาดมากเพราะพี่หญิงให้
อ่า
สองกล่องนะวันนี้นะ
หนึ่งแถมหนึ่ง แล้วแกรสชาติอร่อยมาก
คือ อร่อยมา ก นี่ อร่อยจริง
แล้วมันอะไรนะ มันมีกี่ชั้นนะแม่เวอร์เวอร์วังวังมากเลยอะไรใดๆ
อ่านี่ดีมากเลยครับ
อ่ะ
five layer micro encap ก็คือการป้องกันให้จุลินทรีย์ยังมีชีวิตอยู่เนี่ยห้าประการด่าน
ไปแล้ว ค่ะ
โอ
สำคัญ
เออ
เป็นนวัตก้รรมใหม่ล่าสุดนะคะ บางแบรนด์อาจจะมีแค่สอง แต่ของเรามีห้าค่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
เพราะเราคือสองพันสองร้อยราตรีเรามีแคทริยาไชน่าดอยยายาหญิงและเจนนี่ค่ะ
อ่า
ไม่ใช่เจนนี่นี้
อะไรอย่างนั้น เจนนี่ก็ได้ เพราะเจนนี่นั้นไม่อยู่ เจนนี่นั้นไปอยู่เมืองนอกแล้วหนูหนูเข้าหนูเด้อหนูเต้นใหม่ได้ไหมหนูเต้นให้พี่ดูได้
แต่เอาไว้ถ้าวงขาดหนูไปนะ
อ่ะอ่ะมามา
ไหมว่าเออพี่จะให้เข้าพี่จะให้เข้าไหมผีเสื้อราตรีได้ไหม
อ่ะมาอ่ะ
เออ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 
สอนสอนได้ไหมคะสอน
มาเอออ่ะ
อ่าได้ค่ะ
แบบว่าดูว่าหนูหัวไวไหม
อ่ะอ่ะ บูมมาด้วยเร็วบูม
มา
ไม่หนูไปได้จริงๆนะ
แต่ว่าระหว่างนี้ ระหว่างนี้ถ้าอยากให้เต้นผีเสื้อราตรีกดด้วย
อ่ะ ไป
เออ
กดซื้อของด้วย
อ่ะ อ่ะซื้อของด้วย
อ่ะขอเพลงด้วยนะคะ วันนี้โปรหนึ่งแถมหนึ่งสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ
อ่
อนุญาต
ลูกบ้านลูกต้องกวาดกวาดบ้านด้วยนะลูกนะ
า เอ้ยเอ้ย
เออ
เอ้ย
เอา
ฮุกเลยได้ไหมคะฮุกได้ไหมคะ
เอาลุกเลยลุกเลย
ลุกเลยลุกเลย
ฮุกเลยได้ไหมคะ
เออเออ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ใกล้ละค่ะใกล้ละ
เออ
ยืนเต้นกลางไลฟ์ได้เลย
ไปไป
ไม่มีแคทไปค่ะ
เอ้ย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 
นี่ เอ้ยเอ้ย
ไป
มา
เอ้ยเอ้ย
ไอ้ไอ้ มา อ่า เออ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 
เมื่อกี้เรากำลังเป็นพรีเมียมเลย
เออจอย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 
จอยจอยแก
จอยจอยหน่อยแม
พี่หญิงสามารถร่อนได้จนถึงชั้นนู้นเลยอ่ะ
่ เออ ใช่ เพราะว่าวันนี้เขามาอะไร
เออ
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย
เมลอน
อ่ะขออีกห้าสิบบ้านสุดท้าย
ขอห้าสิบบ้านสุดท้าย
อ่า
อุ้ยตอนนี้
วันนี้โปรดีมากๆนะคะ
ขายดีขายดีมากเนี่ยดูสิ
นะก็คือปกติอ่ะหนึ่งกล่องเนี่ยหกร้อยเก้าสิบนะ แต่ว่าวันนี้มาไลฟ์บ้านน้องเจนนี่ต้องบอกว่าต้องทำราคาพิเศษมาให้เลย
เออ
หนึ่งกล่องสี่ร้อยเก้าสิบแล้วแถมไปเลยอีกหนึ่งกล่องฟรีๆนะคะหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเท่านั้น
อืมพี่ไม่มีความหอบเลยเหรอ
หอบอยู่ แต่ว่าเราออกสื่อไม่ได้ไง
เออ
ใช่เราออกสื่อไม่ได้ไงใช่ไหมลูก
โอเค
ตามอายุตามอายุแต่ลำไส้เราสะอาด
อยู่แล้ว ลำไส้เราสะอาดจิตจิตใจเรา
ทุกอย่างคือจบ สะอาดด้วย
อะ
ใจสกปรกเหรอ
จิตใจสะอาดด้วย วันนี้ลูกมาขายอะไร
หลายอย่างค่ะ
อุ้ยอยากได้ cushion มากๆได้ให้กล่องเดียวเหรอ
หลากหลายแน่นอน เดี๋ยวให้วันนี้ให้ไปเลย อาจจะสิบ
อุ้ย
เออ
อ่ะตอนนี้เหลือสิบบ้านนะขอสิบบ้าน
เอาขายอันนี้ก่อน ขออีกสิบบ้านนะคะ
อ่ะเด็กสิบสามทานได้ไหมเขาถาม
คือจริงๆต้องบอกว่าลำไส้อ่ะ บางคนอ่ะ เราเราคุยกันกระซิบกัน
อ๋อค่ะ
เราขายกันเบาๆ
อ๋อ
มันดีมากค่ะ
ไม่อันนี้พูดกันแค่เราเลยพี่
อ๋อโอเค
อร่อยจริง
อร่อยจริง
อันนี้ส่งมาให้อีกได้ไหม
เอาวันเดี๋ยวส่งมาให้ที่บ้านเลย
เพราะว่า
วันนี้เอามาให้ถุงเบ้อเริ่มเลย
ไม่คุณแม่หลังคลอดอ่ะเจนอ่ะมีปัญหาเรื่องลำไส้หมอบอกว่าหนูอ่ะถ่ายไม่เป็นเวลาแล้วก็เหมือนนั่งนาน
อืม อืม อืม
แล้วก็เหมือนแบบ กินแล้วกินน้ำน้อยอะไรเงี้ยหมอบอกว่าหนูต้องเสริมโปรไบโอติก
อืม อันเนี้ย อันเนี้ยคือคนแรกเลยที่ต้องกิน
เออ
ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดอะหนูต้องกินเลยลูก
กินไปแล้วหนึ่งพรุ่งนี้เช้า
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะพวกเราอะทำงานกันไม่เป็น
เออ
อืม
เวลา
จ้ะ
พี่รู้ไหมว่าหนูทำงานจนแฟนยิวบอกว่าช่วยกินอาหารเสริมให้เขาได้ไหมคือไม่กินข้าวก็ได้แต่ช่วยกินอาหารเสริมได้ไหม
เขารักเธอ
วาย
เพราะว่า
เขารักเธอเขาพี่หนูฉีกหนูหนูหนูกินแค่ซองลูกกล่องไม่ต้องกินนะคะ คือใครที่เป็นแบบเนี้ยค่ะ ขับถ่ายวันหนึ่งเอาจริงๆนะ การขับถ่ายที่ดีอ่ะควรขับถ่ายได้หลังอาหารทุกมื้อ
เออ
นั่นคือคำว่าสมดุลลำไส้ดีเมื่อไหร่ก็ตามที่วันเนี้ยคุณกินสามมื้อแล้วคุณ
ใช่ไหม เออ
อุจจาระจี้ได้ครั้งเดียว แปลว่าลำไส้คุณไม่ดี
หนูอุจจาระจี้ทุกเดือนมกราเลยอ่ะ
หนูอุจจาระจี้เดือนเดียวเอง
รอเล่นรอเล่น
ไม่คือถ้าเราขับถ่ายได้ไม่ไม่ไม่เท่ากับมื้ออาหารที่เราทานเข้าไปอ่ะแปลว่าสมดุลลำไส้เรามีปัญหาแล้วดังนั้นนะคะ
อืม อ่า
อยากให้เติมโปรไบโอติกดีๆ แล้วโปรไบโอติกที่ดีเนี่ยไม่ใช่ว่ามีกี่ล้านล้านตัวนะ มันไม่สำคัญว่าล้านล้านตัวนั้นมีเยอะแค่ไหน แต่สิ่งที่สำคัญคือการกักเก็บเขาให้ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อให้ผ่านน้ำลาย ผ่านคอ ผ่านกระเพาะไปจนถึงลำไส้ต่างหาก แล้วสำหรับดีแลคโตโปรไบโอติกของหญิงเนี่ยมี ห้า ชั้นในการป้องกันไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ น้ำย่อย กรดต่างๆในร่างกายนะคะทำให้เขายังมีชีวิตอยู่ แนะนำให้ทานก่อนนอนหรือว่าตอนตื่นนอนตอนท้องว่างเฮ้ย
เฮ้ย มันมีชีวิตว่ะ
โอ้ย
อืม
เฮ้ย ตกใจนะเนี่ย
จ้ะ
ว่าอยู่ดีๆก็
อันนี้ดี อันนี้ดี เดี๋ยวตัดลง เดี๋ยวตัดลงคลิป
โอเคเดี๋ยวตัดลง
ก็คือทานตอนท้องว่างเพื่อให้เขาทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ ก่อนทานอาหารสักครึ่งชั่วโมงหรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ หรือว่าหลังจากมื้ออาหารสักสองชั่วโมงก่อนนอนอะไรเงี้ยก็สามารถทานได้ ไม่ต้องชงน้ำนะหนึ่งซองฉีกกรอกปากได้เลยนะคะ อันนี้คือทานง่ายมากๆนะคะ แล้วก็แนะนำสำหรับใครที่ทานแล้วรู้สึกว่าเอ้ยวันนี้ถ่ายแล้ว อยากจะทานสองซองเนี่ยไม่ได้ทานทีเดียวสองซองนะซองหนึ่งตอนเช้าแล้วก็ซองหนึ่งก่อนนอนนะคะ
เอ
อร่อย
เฮ้ย
อ
มากเฮ้ย
เฮ้ยแม่
มันมีชีวิตมันมี
อะไร
ต้องไปอุจจาระจี้ว่ะ
เอ้ย
อีนี่
เล่นใหญ่มากอ่ะ
แม่ทำไมมันยังมีชีวิตอยู่อ่ะ มันใช้นวัตกรรมอะไรอ่ะ
อุ้ยตายแล้ว
ว้ายยังมีอยู่เลยอ่ะ
ยังมีชีวิตอยู่
มุม exact มุม exact
Five layer micro
เพิ่งด่าพวกเราเล่นใหญ่
ใช่เล่นหน่อยเล่นตามกับมุกหน่อยดีกับมุกมุกนี้มันดีอ่ะเมื่อกี้เล่นแล้วมันได้
เออโอเค เอาโอเคทุกคนวันนี้ก็ประมาณนี้
ได้แต่อยากอยู่กับเขาอ่ะ
เอา
ได้
คิดถึง
มาอยู่ได
ไหมล่ะได้
้
อยู่ได้ป่ะ
เดี๋ยวรออยู่เดี๋ยวรออยู่
อยู่ได้
อยู่ได้แป๊บนึงมาเข้ามาเดี๋ยว
อุจจาระจี้เอาวันดีขอโทษนะคะ
แล้วไม่ใช่คิวแกก่อนนะ
เอาไม่ใช่คิวเธอ
มีทางบ้านก่อน
อ่ะนั่งได้ค่ะนั่งได้ค่ะนั่งได้นั่งได้นั่งสิทางบ้านมีอะไรขนมเปี๊ยะมียัง
แต่เข้ามาก่อน เออนั่งได้นั่งสิ
ฟังนะ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
มีอะไรกินไหม
เออแล้วขนมเปี๊ยะอร่อยอ่ะมีอีกปะ
ไม่ขนมเปี๊ยะเอ่อตอนแรกมีตอนนี้ก็ไม่มีแล้ว
อ่า
คิวต่อไปเป็นอะไรคิวต่อไปเป็นของกินไหมแม่จะนั่งอยู่ด้วย
เป็นอะไรต่อไป อุ้ยคุณจ้างอย่าเลยแม่อย่าเลยไม่อยากให้พี่ดาราจับแบบเยอะเกรงใจ
อ่ะกดเลยระหว่างนี้เดี๋ยวมันจะ เขินๆกันเลยรีบกด อ่า
แต่ถ้าเป็นอาหารเรียกได้นะเดี๋ยว
ได้ได้
มีอะไร
นั่งด้วย
ได้
โอเค
อ่ะขอบคุณทุกการซื้อนะคะขอบคุณเจนนี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะมาอยู่เต้นเมลอนด้วย
อ่า
ไม่ได้เจอนานไงไม่ได้เจอห้องซ้อมเต้นนานขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ